สนับสนุนโดย Operation บิม การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
มีอาการเห็นบอกเป็นภูมิแพ้เป็นผื่นแล้วก็มีไมเกรนด้วย
ค่ะ
อ่าฮะไหนช่วยเล่าอาการให้ฟังหน่อยสิครับเป็นยังไงครับ
อาชีพที่ทำอยู่ก็คืออ่าเสี่ยงกับเคมีอยู่แล้วนะคะ ประกอบกับสุขภาพตัวเองก็ไม่ค่อยดีอยู่แล
ครั้บครับ
ว มาตั้งแต่อาอายุยังน้อยอะค่ะ คือจะมีปัญหาเรื่องไมเกรน แล้วก็เป็นภูมิแพ้
อืม
จะแพ้พวกลม พวกสารเคมี แพ้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทราบว่าเป็นไมเกรนหรือว่าทราบว่าเป็นภูมิแพ้ก่อน
เป็นไมเกรนก่อนค่ะ
เป็นไมเกรนก่อน
ค่ะ
เครียด
เอ่อ
หรือ
จะเป็นเยอะช่วงที่ก่อนที่จะมีประจำเดือน จะเป็นเยอะ
ไม่ได้มีภาวะเครียด
บางครั้งก็เป็นเดือนนึงเป็นประมาณสามถึงสี่ครั้งอะค่ะ
อืมฮึ
ค่ะ
อาจารย์ครับไมเกรนนี่ไปเกี่ยวข้องกับอะไรอย่างกรณีของคุณจิดาภาเวลามีประจำเดือนถึงจะปวดไมเกรน
ค่ะ มันมีได้ค่ะเขาเรียกปวดไมเกรนเวลามีประจำเดือนนั่นแหละค่ะอันนี้เป็นเรื่องปกติ
อืม ครับ
ผู้หญิงบางคนก็จะเป็นถ้ามีประจำเดือนก็จะมีอาการไมเกรน
คือเหมือนปวดปวดหัว
ร่วมอยู่ด้วย ค่ะ
ร่วมมาด้วยแต่พอผ่านการมีประจำเดือนไปแล้ว
ค่ะ พอผ่านการ ค่ะมันก็จะหายไปเองค่ะ
ภูมิแพ้หรือว่าผื่นแพ้นี่เป็นรุนแรงแค่ไหนครับ
เอ่อถ้าเกิดอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ จะเป็นผื่นเอ่อขึ้นช่วงข้อพับ
อือฮึ
แล้วก็ช่วงหน้าอก แล้วก็ลำคออะไรแบบนี้ค่ะ
เปลี่ยนยังไงฮะจากร้อนไปเย็นหรือว่า
จากจากถ้าสมมุติว่าอากาศร้อนอยู่แล้วก็เปลี่ยนจากมีอ่าอากาศเย็น
อืม
ขึ้น หรือว่าลมแรงอะไรแบบนี้ค่ะ
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่าปกติก็จะพักอยู่ที่เกาะสีชัง
ครับ
ก็อากาศก็จะเปลี่ยนแปลงบ่อย
อ๋อก็คือเดี๋ยวมีลมบ้างเดี๋ยวมีฝนบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเป็นผื่นทำยังไงครับ
ก็ทีแรกก็ไม่รู้ก็จะแบบว่าหาไปหาหมอหรือว่าไปซื้อยาตามตามตามร้านฟาร์มาซีมา
อืมอืม
มาทามาอะไรแบบนี้ค่ะทานบ้างค่ะ
ปรึกษาคุณหมอไหมฮะ คุณหมอบอกว่ายังไงบ้างฮะ
ก็คุณหมอบอกเป็นภูมิแพ้ธรรมดาที่ที่ที่ทุกคนก็สามารถอาจจะเป็นได้ เวลาเวลาเจอช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้
มันเคยขึ้นเยอะเยอะสุดๆเลยขนาดไหนฮะ
ก็ช่วงหน้าอกค่ะ
อืม
จะเป็นเยอะมาก
เป็นผื่นขึ้นมาเลย
ค่ะเป็นผื่นแล้วบางวันเวลาตอนที่เราทำงานอะไรแบบนี้ค่ะอาอาจจะเกี่ยวกับสารเคมีด้วย
ครับ อืม
อย่างอย่างทำผมให้ลูกค้าอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะมีการ
ต้องมีสเปรย์
สเปรย์แล้วก็ยาย้อม
ยาย้อม อะไรพวกนี้
ที่ที่ที่สำคัญที่สุดก็คือยายืดผม
น้ำยายืดผม
น้ำยายืดผมบางทีเอ่อกลิ่นมันอาจจะระเหยขึ้นมาโดนเราอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อมันจะมีกลิ่นของพวกไฮโดรเจนใช่ไหมฮะเออ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ในโพรงจมูกก็จะมีปัญหา
เป็นยังไงฮะ
คือเวลาได้ได้ได้กลิ่นกลิ่นพวกเคมีอะไรพวกนี้ก็จะแสบช่วงโพรงจมูกหายใจลำบากมากแล้วก็น้ำมูกก็จะไหล
อืม โอ้แล้วป้องกันยังไงหรือแก้ยังไง
ค่ะ ก็ ใช้ผ้าปิดจมูกเอาอะค่ะ
ครับ
แต่ก็ไม่ดีเท่าที่ควร
อืมก็ยังได้กลิ่นอยู่
ค่ะยังได้กลิ่นแล้วก็นอนแอร์ไม่ได้ เวลานอนนี่จะนอนแอร์ไม่ได้ค่ะจะต้องนอนห้องห้อง
โห
ห้องโล่งๆกว้างๆแล้วก็ใช้พัดลมเอา
ดีออกประหยัดไฟออกนะฮะ ไม่เปลืองค่าไฟนะฮะนอนห้องธรรมดาได้เนี่ยเออแต่ทรมาน
ทรมานค่ะ
คือไหนจะทั้งคันด้วยแล้วถ้าเกิดบวกกับการที่ช่วงมีประจำเดือน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นไมเกรนอีก
ค่ะ
อ่ะฟังดูแล้วหลายๆอาการรวมกันมันทำให้เป็นอุปสรรคต่อการทำงานและการดำเนินชีวิต
ค่ะ
แล้วใครเป็นคนบอกว่า บิมช่วยได้
เอ่อคุณพี่ประไพศรีค่ะแนะนำ
อืม
คุณพี่ประไพศรีเขาเขาเขา
รู้จักกันยังไงฮะ
ทานอยู่ก็ที่เกาะสีชังอะค่ะที่เกาะสีชังเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันแล้วคุณพี่ก็เป็นลูกค้าประจำที่ร้านค่ะ
ครับ อืม อืม นะฮะ บิมจะช่วยยังไงบ้างอธิบายไหมครับ
ค่ะคุณพี่ประไพ ประไพศรีก็อธิบายให้ฟังว่าเนี่ยนะ จะช่วยลดอาการไมเกรนนะแล้วก็มีเลือดจางด้วยแล้วก็ภูมิแพ้ด้วยอะไรแบบนี้
อืม โอ้โหอธิบายครบเลย
ครบเลย
<laughs> จะถามอาจารย์ดีกว่า จริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นหลายๆอาการแบบนี้พอรับประทานเข้าไปสีอะไรฮะ สูตรสีอะไรฮะ
สีเขียวค่ะ
สีเขียวอะไรที่มันจะเห็นผลอย่างแรกเลยครับอาจารย์ครับ
ผมจำไม่ได้เยอะจังเลย
มีทั้งภูมิแพ้
ภูมิแพ้หายก่อน
ไมเกรน
ครับภูมิแพ้ไมเกรนไปก่อน
ไปก่อนเลย
ครับไปก่อนเลย
ระยะเวลาสักเมื่อไหร่ฮะถึงจะรู้สึกเห็นผล
ถ้าเป็นภูมิแพ้เนี่ย ผมว่าภายในหนึ่งอาทิตย์ กลับมาอ่า
เป็นอย่างนั้นไหมฮะ
เป็นค่ะแต่ว่าส่วนส่วนตัวเองเนี่ยจะเร็วมากห้าวันค่ะ
ทานยังไงครับ
ก็ ขวดแรกก็คือตอนเช้าสอง
อืม ครับ
สองเม็ดแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ด
เช้าสองเม็ด ก่อนนอนสองเม็ดนะฮะ
ค่ะ ห้าวันเห็นผลเลย
คือ
คืออาการปวดหัว เอ๊ะทำไมวันนี้ถึงไม่ปวดหัว
แสดงว่าขณะนั้นกำลังปวดอยู่
ใช่ค่ะคือแบบว่าตอนทำงานจะจะจะแบบว่าปวดหัวแล้วรู้สึกไม่ดี
อืม
จะเครียดจะไม่อยากทำอะไรแบบนี้ค่ะ
หงุดหงิดอืมอ่าฮะ
ค่ะตื่นตอนเช้าก็จะแบบว่าเพลียมีอาการเพลียไม่อยากตื่น
ครับ
ค่ะ
หายห้าวันเลย
ห้าวันค่ะ
บิมมันเข้าไปทำอะไรครับอาจารย์
บิมของเราทานเข้าไปแล้วก็ทำงานกับเม็ดเลือดขาวตามที่เราทราบกันทั่วไป
อืม
แล้วทำงานกับเม็ดเลือดขาวชนิดที่เป็น T เซลล์
ครับ
นะครับ T เซลล์พวกนี้มันก็จะไปกระตุ้นให้มีการหลั่งสารที่ทำให้เกิดความผิดปกติในร่างกายให้กลับสู่ภาวะปกติ
ครับ
นะครับ เอ่ออย่างกรณีนี้ก็คือมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าอาจจะมีเม็ดเลือดขาวชนิด ที เอช สอง T helper ทู
ทู
มากเกินไปซึ่งถ้ามีอะไรมากเกินไปมันจะหลั่งสารซึ่งจะทำให้เกิดอาการภูมิแพ้
ครับ
นะฮะแล้วก็พอภูมิแพ้มันก็ตามมาด้วยอาการปวดปวดศีรษะ
อืม
นะครับเมื่อเราสามารถจะลดตรงนั้นโดยการไปเพิ่ม T helper หนึ่ง
วัน
นะฮะแล้วก็
อ่า
T-reg
ครับ
เพราะว่าจากการทดสอบสี่แคปซูลของเราต่อวัน
อืม
นะฮะทานเวลาสิบห้าวันเนี่ยเราจะพบว่ามี T helper หนึ่งเพิ่มขึ้นสองเท่าแล้วก็
ครับ
T-reg เพิ่มขึ้นประมาณเท่าตัวเหมือนกันนะครับด้วยสาเหตุที่การเพิ่มขึ้นของ
ครับ
ที เอช cell สอง ที เอช หนึ่ง แล้วก็ T regulatory cell เนี่ย
ครับ
มันก็จะไปกด ที เอช สอง
ให้อยู่ในระดับที่สมดุล
นะฮะให้มันอยู่ในระดับที่ที่ปกติ
ครับ
แล้วก็อาการก็จะหายไป
เพราะฉะนั้นโรคหรืออาการอะไรก็ตามที่มีความผิดปกติของ T helper ทู
ครับ
ที่สูงขึ้นผิดปกติ
ครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นจากการภูมิแพ้นะ
อ่าภูมิแพ้
อาการแพ้ภูมิส่วนใหญ่เลย
ครับ
เยอะมากเลยที่เกิดขึ้นจาก T helper ทู สูงกว่าปกติ
ไมเกรนทำไมหายล่ะฮะ
ไมเกรนก็ก็ธรรมดานะฮะก็คือ
เออ
อาจารย์นำไพทำไมถึงหายไมเกรน นี่เขา แชมป์ไมเกรนอยู่
ก็อาจจะเนื่องจากว่า จี เอ็ม วัน ที่อยู่ใน แคปซูลนะคะ
อ่าฮะ
มันไป เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด
ครับ
คือไมเกรนเนี่ยสาเหตุมันจะเกิดจากการหดตัวของหลอดเลือดขึ้นต้น
ของหลอดเลือดอืม
แล้วก็ตามมาด้วยการขยายอย่างมาก เพราะว่าถ้ามีการหดตัวของหลอดเลือดเมื่อไหร่ร่างกายจะต่อต้าน
ครับ อืม
โดยการหลั่งสารที่ทำให้เกิดการขยายของหลอดเลือด
ขยาย ครับ
ทีนี้หลอดเลือดเนี่ยถ้าขยายเยอะๆเนี่ยมันก็
อืม
นำมาซึ่งอาการปวดตุบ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 เนี่ยนะคะปวดแบบมึนๆงงๆอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่าฮะซึ่ง จี เอ็ม วันที่อยู่ใน
ถ้าค่ะ ถ้ามันเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดอันนี้ตอนนี้เลือดก็ไปเลี้ยงเป็นแบบปกติ
ครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดรับประทานไปเรื่อยๆอาการไมเกรนกับภูมิแพ้
มันน่าจะไม่เกิดขึ้นอีก
น่าจะไม่เกิดขึ้นถึงแม้ว่ารับประทานได้ระยะหนึ่งแล้วหยุด
ค่ะ ก็อาจจะหยุดได้ นะคะถ้าสมมติไม่เคยมีอาการเกิดขึ้นมาเลยในระยะ
ครับ
สามสี่ เดือน
อืม
ก็อาจจะหยุดไปถ้าเริ่มมีอาการใหม่ทานใหม่
เริ่มต้นทานใหม่
มันก็จะได้ผลเหมือนเดิมได้ใหม่ฮะ
ครับ เป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ค่ะ
ได้ลองหยุดดูไหมฮะ
เคยค่ะ
เคยแล้ว
ค่ะ บางครั้งก็ลองหยุดโดยตั้งใจแล้วก็หยุดโดยไม่ตั้งใจก็คือลืมทาน
อืมอืมและให้ผลอย่างที่อาจารย์บอกไหมฮะ
ค่ะ
มันกลับมาไหม
ก็ถ้าสมมติเราเราหยุดไปสองสามวันอะไรแบบเนี้ย
มาฮะ
เออเราก็มาทานใหม่ก็โอเค
อืม
ค่ะ
มันก็ไม่มาละ
ไม่มา
ตอนนี้เจออากาศเย็นอากาศร้อน
ได้ตลอด
ทำงานแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นนะคะ
อือหือ
ดีขึ้น คือไม่ปวดหัว ไม่เพลีย ไม่อะไร
เออนะ
ค่ะ
ลูกค้าก็ไม่หงุดหงิดกับเราด้วยนะ
ค่ะ
อ่าฮะก็รับประทานต่อเนื่องนะครับอย่างนี้จะทานปริมาณอย่างที่ว่าสองเช้าสองเย็นสองอย่าง
ค่ะต่อเนื่อง
ลดลดปริมาณลงไปได้ถ้าอาการปกติแล้วก็ทานเช้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ด
นี้ได้ ครับ อือฮึ ครับ
เพื่อให้มีผิวหน้าสดใสสวยงามไปถึงอายุร้อยปี
มันจะส่งผลอีกด้านหนึ่งใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
แล้วอาการที่หมอบอกว่าเป็นโลหิตจางเป็นไงคะ
เออโลหิตจาง ได้ไปตรวจดูไหมฮะ
ค่ะ เพราะว่าตอนตอนจะจะมารู้คือคือช่วงช่วงตอนที่ท้อง เพราะว่าคุณหมอนี่จะมีการเช็คเลือดอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ คุณหมอก็บอกเนี่ยเป็นโลหิตจางนะ เป็นโลหิตจางนะจะต้องเอ่อทานทานพวกยาบำรุงเลือดอะไรแบบนี้
อืมฮึ
ค่ะ ก็ให้ยาชนิดหนึ่งก็ไม่แน่ใจค่ะจำไม่ได้เลยว่าคือชื่ออะไร
ครับ
เพราะว่าถ้าถ้าเกิดเราไม่บำรุงหรือว่าไม่ไม่อะไรแบบเนี้ย อาจจะติดมาถึงลูกได้ เพราะว่าปกติคุณแม่ก็เป็น
แล้ว แล้วหลังจากที่คลอดบุตรแล้วได้ทานบิมแล้วมีกลับไปตรวจสุขภาพอีกไหมครับ
ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ ตั้งตั้งหลังหลังจากที่ที่ทานตัวบีมแล้วยังไม่ได้ตรวจอีกเลย
อ่าลองไปตรวจดู
ค่ะ
นะครับเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าผลความก้าวหน้าของ Operation บิม เป็นยังไง
ค่ะ
นะครับอ่า